สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็มาเจอกับคุณครูนรนาถอีกนะคะ ในหน่วยที่1เรามาอ่านเรื่องน้ำใสกันต่อนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ก็คือ นักเรียนสามารถอ่านสะกดคำแปลความหมายของคำและก็อ่านเรื่องในบทเรียนได้ถูกต้องนะคะ ฟังคุณครูอ่านก่อนนะคะ น้ำใส ภูผา ภูผาอยู่ไหน เสียงเด็กผู้หญิงเรียกหา อยู่นี่ อยู่ทางนี้ ทีนี้นักเรียนอ่านตามคุณครูค่ะ น้ำใส ภูผา ภูผา อยู่ไหน เสียงเด็กผู้หญิงเรียกหา อยู่นี่ อยู่ทางนี้ ฟังครูอ่านก่อนนะคะ เสียงภูผาดังมาจากเล้าไก่ น้ำใสเจ้าของผมทรงน้ำพุผูกโบสีชมพู เดินยิ้มเข้ามา ในมือหิ้วกระติกน้ำแข็งมาด้วย นักเรียนอ่านตามนะคะ เสียงภูผาดังมาจากเล้าไก่ น้ำใสเจ้าของผมทรงน้ำพุผูกโบสีชมพู เดินยิ้มเข้ามา ในมือหิ้วกระติกน้ำแข็งมาด้วย ฟังครูอ่านก่อนนะคะ ปีที่แล้วน้ำใสไปอยู่กับตายาย แต่ปีนี้กลับมาอยู่กับพ่อแม่ พ่อของน้ำใสคือควานมิ่ง เจ้าของพลายทะแนะ อ่านตามคุณครูอีกครั้งนะคะ ปีที่แล้วน้ำใสไปอยู่กับตายาย แต่ปีนี้กลับมาอยู่กับพ่อแม่ พ่อของน้ำใสคือควานมิ่ง เจ้าของพลายทะแนะ นักเรียนฟังครูอ่านก่อนนะคะ ช้างที่ชอบคนพูดเพราะนั่นเอง มีอะไรหรือน้ำใส ภูผาถาม ขอน้ำใสเก็บไข่บ้าง น้ำใสชอบ อ่านตามคุณครูอีกครั้งนะคะ ช้างที่ชอบคนพูดเพราะนั่นเอง มีอะไรหรือน้ำใส ภูผาถาม ขอน้ำใสเก็บไข่บ้างนะ น้ำใสชอบ ฟังครูอ่านอีกครั้งนะคะ น้ำใสวางกระติกน้ำแข็งบนแคร่ เปิดประตูล้าวพรวดเข้าไป ไก่ทั้งล้าวกระพือปีกพึบพับ บางตัวบินชนหลังคา อ่านตามคุณครูอีกครั้งนะคะ น้ำใสวางกระติกน้ำแข็งบนแคร่ เปิดประตูล้าวพรวดเข้าไป ไก่ทั้งล้าวกระพือปีกพึบพับ บางตัวบินชนหลังคา ฟังคุณครูอ่านอีกครั้งค่ะ บางตัวส่งเสียงร้อง อุ๊ย ไก่ตกใจ ขอโทษนะจ๊ะ น้ำใสนั่งยองยอง ยกมือไหว้ไปรอบเล้า ใครเห็นคงอดขำไม่ได้ อ่านตามคุณครูอีกครั้งนะคะ บางตัวส่งเสียงร้อง อุ๊ย ไก่ตกใจ ขอโทษนะจ๊ะ น้ำใสนั่งยองยอง ยกมือไหว้ไปรอบเล้า ใครเห็นคนอดขำไม่ได้ นักเรียนตามคุณครูอีกครั้งค่ะ ภูผาส่งตะกร้าให้น้ำใส ทั้งสองคนช่วยกันเก็บไข่อย่างเงียบๆ ต่างรู้ว่าถ้าไก่ตกใจมันจะไม่ออกไข่ อ่านตามคุณครูอีกครั้งค่ะ ภูผาส่งตะกร้าให้น้ำใส ทั้งสองคนช่วยกันเก็บไข่อย่างเงียบๆ ต่างรู้ว่าถ้าไก่ตกใจมันจะไม่ออกไข่ ฟังครูอ่านอีกครั้งค่ะ ภูผาเก็บไข่ไม่หมด เหลือไว้ให้แม่ไก่ฟักไข่บ้าง น้ำใสยืนรอจนภูผานำไข่ไปให้แม่ แล้วจึงชูกระติกน้ำแข็งในมือให้ภูผาดู อ่านตามคุณครูอีกครั้งค่ะ ภูผาเก็บไข่ไม่หมด เหลือไว้ให้แม่ไก่ฟักไข่บ้าง น้ำใสยืนรอจนภูผานำไข่ให้ไปให้แม่ แล้วจึงชูกระติกน้ำแข็งในมือให้ภูผาดู ทีนี้ให้นักเรียนเนี่ยฝึกอ่านทุกวันนะคะ ฝึกอ่านบ่อยๆ แล้วก็ฝากนักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือทักษะภาษาอีกนะคะทำข้อที่2ข้อที่2นี้มีข้อย่อยทั้งหมด5ข้อ ข้อที่2หน้าที่2นะคะ โดยนำคำในวงกลมที่อยู่ข้างบนเนี่ยนักเรียนเอามาเติมในช่องว่างนะคะ ไม่ยาก นักเรียนค่อยๆทำนะคะ คุณครูไม่ได้รีบ ฝากนักเรียนอ่านหนังสือทบทวน แล้วก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ